เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับสู่ช่องฝันกลางวันนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ย <coughs> เป็นคลิปอย่างนี้อีกแล้วเป็นการคลิปรีวิวอ่าของใช้อีกแล้วครับ เป็นอุปกรณ์ gaming นะครับ เป็นอุปกรณ์ gaming อีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยที่ผมจะซื้อมาเปลี่ยนเลยเนี่ย <coughs> เนื่องจากเมาส์ตัวเก่ามันพังไปนะก็เลยต้องซื้อตัวใหม่มา ซึ่งตัวเก่าเนี่ยผมใช้ของแฟนซ่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อยี่ห้อไม่ได้นะครับโอเคมันใช้มานานแล้วตัวนั้นก็ทนมากเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็จะมาซื้อใหม่นะครับแล้วก็ไปยืนยืนเลือกมาเนี่ยก็เป็นถูกใจเป็นตัวนี้นะฮะก็คือค่าย Nubwo เจ้าเดิมนะครับผมรู้สึกว่าผมช่วงนี้ผมติดค่ายนี้มาก ผมใช้หูฟังก็ของค่ายนี้นะครับคีย์บอร์ดก็ของค่ายนี้ครับแล้วก็แต่ก่อนอ่ะบ่นว่าเฮ้ยเมาส์ยังไม่ใช่นะครับตอนนี้เมาส์ใช่แล้วนะครับผมตอนนี้ผมใช้ของ Nubwo หมดเลยนะครับส่วนตัวนี้เป็นรุ่นอ่า Medusa นะครับ X ห้าสี่ ตรงนี้ X ห้าสี่ ตรงนี้ Medusa นะครับก็เป็นธีมโทนสีม่วงนะครับภายนอกก็หน้ากล่องก็จะมีอ่าบอกว่ามีมีไฟ อาร์ จี บี นะครับผม PixArt ตัวนี้เนี่ยผม PixArt Sensor เนี่ยผมไม่ได้หาข้อมูลมานะว่ามันคืออะไรแต่มันน่าจะเป็นระบบของเซนเซอร์ใหม่ครับเซนเซอร์เมาส์แหละแล้วก็มี macro นะครับโอเคข้างกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ข้างนี้ก็ไม่มีอะไรนะโอเคก็มีเป็น macro นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นทางบอกประมาณว่าอ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนไฟได้นะครับผ่าน driver นะครับด้วยการ setting ก็ PixArt Sensor เนี่ยตัวตรงนี้เนี่ยเห็นกันไหมทำให้คนเป็นรีวิวไปได้โฟกัสดิเพื่อนไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพูดให้ฟังดีกว่าคร่าวๆ เดี๋ยวจะพูดคร่าวๆให้ฟังดีกว่าโอเคจะพูดคร่าวๆให้ฟังนะครับก็เขาบอกว่าเป็นเซนเซอร์ PixArt พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามสองห้าครับเป็น <coughs> ที่สุดของคุณภาพ gaming mouse แล้วนะครับเป็นชิป processor ตัวนี้เนี่ยคือตัวนี้นี่คือที่สุดแล้วแต่ผมไม่รู้นะว่ามันมีที่สุดกว่านี้ไหมแต่ในราคาเนี่ยนี่น่าจะอาจจะเป็นที่สุดแล้ว นะฮะก็ในวงการ e-sport นะครับก็ใช้กันตัวนี้เป็น best sensor นะครับผมโอเคข้ามมาทางนี้ก็ตั้ง macro ได้นะครับก็ตั้ง macro ได้ทั่วไปฟังก์ชัน macro ตั้งในตัวโปรแกรมนะครับก็เป็นก็จะมีเอ่อรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นแบบออกแบบมาเพื่อเล่นเกม เอฟ พี เอส นะครับยิงปืน gaming นะครับเป็นแบบออกมี ห้าพัน ดี พี ไอ นะครับก็นั่นแหละมี ดี พี ไอ ห้าพัน โอเคแล้วก็บลาบลานี้ก็จะเป็นมีแปดปุ่มอ่ามี ดี พี ไอ ถึง ห้าพัน นะครับน้อยสุด หกร้อยเขาบอกว่ามันอัพได้ถึงหมื่นเลยนะถ้าถ้าผ่านซอฟต์แวร์แล้วใครมันจะเล่นเมาส์หมื่นหนึ่งวะโอ้ยโคตรเร็วเลย polling rate อ่า หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับผมก็ลองลองรองรับการคลิกได้ ยี่สิบ ล้านครั้งนะครับก็สุดยอดดีไซน์นะครับผมก็สเปคมันก็จะเป็นอ่าโทนแสงสีดำ gaming mouse นะครับโมเดลน้ำหนักอะไรพวกนี้ก็ไปหาดูแล้วกันก็รองรับ Windows อ่าเจ็ดแปดสิบนะครับผมหรือมากกว่านั้นโอเคมาดูข้างในดีกว่าพูดมากชิบหายเลย พูดมากจัดๆครับตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทุกคนก็ถ้าไปซื้อตามห้างก็น่าจะมีแหละ ตอนเนี้ยห้างน่ามีนะ คือมันเป็นแปลกนะผมผมหาข้อมูลผมซื้อหูฟังผมหาข้อมูลไว้ผมซื้อคีย์บอร์ดผมหาข้อมูลก่อนแต่ว่าผมไม่ได้หาเลยครับ เพราะว่า นอกจากที่ใช้มาแล้วเนี่ย Nubwo ครับ บ่งบอกเลยว่าแบบแม่งคุณภาพจริงว่ะ ผมใช้ทั้งหูฟังทั้งคีย์บอร์ดมา ไม่ว่าราคาถูกหรือราคาแพงเฮ้ยแม่งแม่งดีมากเลยทุกคน ไม่ได้อวยจริงๆนะ แล้วใส่ใจครับ ใส่ใจดูข้างในดิ ดูดิ ข้างนอกดำข้างในแดงอ่ะ คิดดูดิ เอ้ย เหมือนเดิมครับ Nubwo ผมชอบ ชอบตรงนี้ครับ มันแจกสติกเกอร์ทุกอันจริงๆนะ ซื้อถูกแพงแม่งก็มีสติกเกอร์เว้ย ครับ แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานทั่วไป แล้วก็มีใบประกัน เขาบอกว่าประกันนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เนี่ยอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนประกันปุ่มสองปีมั้ง ประกันปุ่มสองปีครับ ก็เอาไปเคลมที่ร้านใกล้ร้านที่เราซื้อได้ ดูดิ สติกเกอร์สองอันนะสติกเกอร์เต็มบ้านนะโบผมติดเต็มบ้านเลยติดข้างฝาติดทุกอย่างแล้วตอนนี้คือดีจัด มาเรื่องของเจ้าตัวกันเลยดีกว่า เฮ้ยผมรู้สึกว่าสวยนะ ดีไซน์ออกแนวเหมือนกับ Logitech ตัวไหนนะ ผมจำไม่ได้ ดีไซน์แบบนี้เลย เฮ้ยทุกคน แปลกตาว่ะ ผมเคยเล่นเล่นเมาส์แค่มีมีปุ่ม ปุ่มข้างๆเนี่ยสองปุ่มนะ เออ มีอย่างละสองครับ แต่ว่าอันนี้มาแปลกครับ คือตัว control มันอยู่ที่นิ้วโป้งหมดเลยเว้ยทุกคน มันเพิ่มมาตรงนี้อีกปุ่มหนึ่ง เออว่ะ ก็สายเป็น ผมไม่ค่อยโอเคกับสายเท่าไหร่ว่ะ ผมเกลียดสายไอ้พวกที่มันเป็นไนลอนอย่างเงี้ย สายพลาสติกอะ แม่งบางทีมันงอแล้วมันรำคาญไปถ้าเป็นสายถักหรือสายผ้าเนี่ย ผมเคยใช้เมาส์สายถักอยู่นะ เมาส์สายถักผมเคยใช้ของยี่ห้ออะไรวะผมลืมแล้วครับ แต่ว่าก็ใช้ได้แหละ ก็ถือว่าโอเคแบบสายยาวอยู่นะ ก็เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ไม่ใช่ สามจุดศูนย์ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเปิดคอมดูกันก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม รวมๆสวยอะสวยครับ สวยดีไซน์ดีมาก แต่ไม่รู้ไฟจะวิ่งตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค ตอนนี้ก็เสียบเข้ากับคอมแล้วนะ เสียบเข้ากับคอมแล้วนะครับผม คอมดูก่อน ก็วันนี้มาโฟกัสที่ตัวเมาส์นะครับ ก็คีย์บอร์ดผมก็ของ Nubwo นะ นี่ก็ของ Nubwo ครับ รู้สึก อิ่มเอม นี่ก็ใช่ครับ <laughs> หูฟังนี่ก็ใช่ เออ ผมเช็ดเท้าก็ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ มุกอะไรวะเนี่ย เออ อุ้ยไฟมันโชว์ตรงนี้ทุกคน โชว์โลโก้ว่ะ ผมนึกว่าไฟจะวิ่ง วิ่งตรง อ๋อ วิ่งขอบอยู่ครับ เห็นไหม ผมดับดับไฟกล้องก่อน เออเนี่ย คือมันวิ่งข้างๆทุกคน เฮ้ยสวยว่ะ ดีไซน์ ดีไซน์ดีนะ ออกข้างๆครับ เหมือน เหมือนแมง เหมือนหิ่งห้อยอ่ะ มีตูดอ่ะ ดูดิ มันออกตูดเว้ย มันไม่โชว์ข้างบนครับ ตัวโชว์จะเป็นตัวโลโก้ครับทุกคน สวยว่ะ เดี๋ยวมาลองดูก่อนนะ ผมว่ามัน ผมเป็นคนใช้ใช้เมาส์ เมาส์ เมาส์เล็กกว่านี้ครับทุกคน ผมรู้สึกว่าปุ่มปรับ ดี พี ไอ ครับ โอเค ใช้ได้อยู่นะ ผมเป็นคนใช้เมาส์ เมาส์เล็กอ่ะ ผมรู้สึกอันนี้มันใหญ่ว่ะ ใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ รู้สึกใหญ่อะ ใหญ่กว่ามือผมอะทุกคน นะครับ ส่วนทางด้านซอฟต์แวร์เนี่ย เราก็หาได้จากทางข้างกล่องเลยนะ ก็ซอฟต์แวร์เข้าไปที่เว็บ Nubwo เลยนะครับ เขาก็ก็จะมี มีให้ดาวน์โหลดแหละ ก็จะมีรุ่นของเราหมดเลยนะครับ กล้องไม่โฟกัส โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็รวมๆถือว่าสวยนะทุกคน สวยครับ คุ้ม คุ้มมาก ดี ดีไซน์สวยมาก แต่ส่วนเรื่อง เรื่องความจับถนัดไม่ถนัดมือเนี่ย ผมว่าผมต้องปรับอีกเยอะว่ะ ผมว่าผมไม่ถนัดมือมันใหญ่ไป ส่วนน้ำหนักผมว่าน้ำหนักก็ได้อยู่นะ ไม่ขี้เหร่ครับ จริงๆผมชอบหนักกว่านี้ ผมชอบหนักกว่านี้ มันได้อยู่ครับ รวมๆถือว่าให้แปดเต็มสิบครับผมนะฮะ ด้านทุกอย่างเลย ไฟสวยอะไรสวยหมดเลยนะครับ โปรแกรมรองรับดีเป็นมาโคร แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลครับ ถือว่าได้อยู่ตัวนี้ โอเคงั้นวันนี้ก็ต้องอ่าขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เหลือเข้ามาดูนะครับ ส่วนคนไหนมีอ่าคอมเมนต์ถามนะครับ ถามได้ว่าเอออะไรยังไงเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้นะครับ ใช้หลังใช้แล้วดีไหมพี่เป็นยังไงคุ้มไหมอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้นะครับผม โอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผมนะยังไงก็ฝากจิ้มไลค์จิ้ม sub ให้กับ channel ฝันกลางวันด้วยนะครับผมในวันนี้ทุกคนก็อย่าลืมนอนกลางวันนะครับผมฝันกลางวันครับ ไปละ